กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป
นี่นะสูตรพิเศษของของพระอาจารย์
แสดงว่าเป็นเหล้าขาวใช่ไหม
นะครับ ใช่
เหล้าขาว
<laughs> ได้กินก็ทราบเลยซาบซึ้ง
ถ้าแม่ผมได้กลิ่นนี่แม่ผมก็เลือดลมเดินเลย
<laughs> ใช่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับ
อืม
ใช่ไหมครับพระอาจารย์ <laughs> เหล้าขาวนี่เป็นน้ำกระสายยาอย่างดีเลยใช่ไหมครับ <laughs> ก็จะมีใบมะกรูดลูกมะกรูด ตะไคร้หอมแดงสำหรับทุบนะครับ แล้วก็ยังมีใบมะขามด้วย ขิงข่าโอ้ใบมะขามนี่มะขามเปรี้ยว สุดยอด แล้วก็มีน้ำกระสายยานะครับ ที่เป็นยอดฮิตก็คือเหล้าขาวนั่นเอง หอมฟุ้ง อย่างนี้รู้สึกเลือดลมดีครับ นี่แล้วก็มีรถถังอันนี้ <laughs> สุดยอด
เตรียมอุปกรณ์แล้วใช่ไหม
<laughs> นี่เวลานั้นเราก็ดมอย่างนี้ หายใจเข้าทางจมูกออกทางปาก หายใจเข้าทางปากออกทางจมูก โอ้โห สบาย ใช่ ก็คือมาให้มันผ่านทั้งปากทั้งจมูก รับรองว่าไม่เหลือ
หลบอยู่ตรงไหนก็โดนหมด
อ่า โดนหมด ไม่มีทาง แล้ว แล้วเสลด เสลดที่อยู่ในในคอของเรามันก็จะดีขึ้นด้วย เพราะมันล้างออกหมดเลย
มันเดี๋ยวใช้ตัวไอ้ตัวเล็ก
แล้วก็เปิดเครื่องสตาร์ทรถถัง <laughs> จะมาจะมาจะมายิงโควิดแล้วตอนนี้ เอาให้เข้าเป้า นี่ นี่คือที่พระอาจารย์เตรียมไว้นะครับ มีเหล้าขาวนิดๆกลิ่นกำลังกลมกล่อม
ก็เลยเป็นกระสายยาฮะ
เป็นกระสายยาอย่างดีครับ ทำให้เลือดลมวิ่ง พอเวลาได้ที่แล้วมันจะเข้าสู่
ได้เตรียมเก้าอี้มาแล้ว
กระแสเลือดได้เร็วขึ้นนี่เก้าอี้เล็กๆเป็น
มีมีตัวเขาเรียกว่า
เก้าอี้สแตนเลส
เขาเรียกว่าตั่งหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเอามาตั้งอ๋อ
ตั้งหม้อข้าวอ๋อนึกว่ามานั่ง
นี่ นี่จัดก่อนนะครับ จัดให้มันเข้าสู่ซุ้ม ให้พอเหมาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนั่งด้านใน โอ้
รอครับ
รอ โอเคเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง
อ่าในระหว่างที่รออาจารย์มีอะไร นำต่อไหม
ครับ
ดูพาดูรอบๆ
คือความ ความเป็นจริงแล้วตรงนี้นะครับวัดจากแดงเนี่ยเขาเรียกว่ามีเขาเรียกเทคโนโลยีนะครับแล้วก็มีวิธีการทำแล้วก็วิธีการที่จะจัดการกับโควิดนะครับได้หลากหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะผ้าตัวนี้เป็นกระโจมนะครับเอาแบบมาจากเอ่อ กรดของพระที่นอนนะครับ ลองคิดดูดิครับเนี่ยเราแขวนเอาไว้นะครับแล้วข้อสำคัญพิเศษตรงนี้คือผ้านี้ทำมาจากขวดพลาสติกครับ นี่แหละคือจุดเด่นของที่นี่นะครับคือปกติแล้วพลาสติกเนี่ยขวดเนี่ยเราจะทิ้งกันเยอะแยะมากมายก่ายกองแต่ที่วัดจากแดงนี้นำมาทำทอเป็นผ้าได้นะครับ ซึ่งจะใช้ประโยชน์กับ เนี่ยเหนียวมากนะครับใช้ประโยชน์ได้ดีมากเลยเนี่ยสำหรับตรงนี้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากระโจม อบไอน้ำซึ่งจริงๆแล้ววิธีเนี้ยเขาถือว่าเป็นวิธีการปรุงยาแล้วก็ใช้กับคนไข้เนี่ยในวิธีที่ ยี่สิบเจ็ด ของเภสัชกรรมนะครับ เป็นวิธีการปรุงยาของแพทย์แผนไทยในสมัยโบราณใน ยี่สิบแปด วิธีนะครับแต่วิธีเนี้ยคือเป็นวิธีที่ ยี่สิบเจ็ด คือ ยาที่ผสมแล้วต้มเอาไอลมหรืออบนะครับ นี่ สูตรสูตรเขาเรียกว่าการปรุงยาแบบฉบับดั้งเดิมของเราเลยแต่ถูกดัดแปลงให้มันง่ายกับ แผน ในยุคของปัจจุบันนะครับเพื่อที่จะให้สะดวกสบายต่อคนไข้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมุนไพรที่เราใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นที่ราคาถูกๆมากๆเลยนะครับการถูกเนี่ยเรามาดูสิครับว่าสมุนไพรเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับถ้ามาดูในหม้อนี้นะครับ หม้อนี้รู้สึกว่าจะอุ่นๆมาแล้วนะครับเขาเรียกว่า warm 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 นะครับก็จะมีใบมะกรูดนะครับ ลูกมะกรูดตะไคร้ใบมะขามหอมแดงขิงข่านะครับแล้วก็ มีอะไรอีกข้างในเยอะแยะเลยนะครับแต่สิ่งที่ ที่นี่นะครับใช้ก็คือเหล้าขาวครับ เพราะว่าเหล้าขาวเนี่ยอลอง ลองปัดเข้ามานะครับลองดมดูโอ้โหกินเหล้าขาวโชยเลยครับ เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าแพทย์แผนไทยเราใช้เหล้านะครับเป็นตัวน้ำกระสายยาเพื่อที่จะให้มัน แล่นเข้าสู่ในระบบของร่างกายเนี่ยเราเร็วขึ้นนะครับ นี่คือภูมิปัญญาไทย นะครับ
ขอภาพนิ่ง
ครับซึ่งจะมีวิธีการอบสมุนไพรนะครับ ตามวิธีที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ของการแพทย์แผนไทยวิธีการปรุงยานะครับที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็คือการเข้ากระโจมนั่นเองนะครับ โดยที่จะมีสมุนไพรอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็มีหม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็จะมีท่อเนี่ยเป็นอลูมิเนียมต่อขึ้นมานะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยนะครับก็จะมี นี่นะครับ พระท่านอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็มีควันนะครับ เป็นไงครับท่านครับ
มันก็โอเคแหละมันก็พอใช้ได้
ครับ
ใช่มันก็พอใช้ได้
แล้วอยู่อยู่ได้นานไหมครับ สดชื่นไหมครับข้างใน
มันก็อยู่ได้ แล้วแต่เราแหละอยู่ได้นานอยู่
ครับผม
นะแล้วแล้วแต่บุคคล
อืมประมาณกี่นาทีครับ
เอ่อถ้าโดยทั่วไปก็สักสิบห้ายี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ ครับผม
ประมาณนี้นะที่ที่ส่วนส่วนมากจะอยู่กันแต่ละรอบแต่ละรอบนะ
ครับ
แล้วก็ออกมาที่ที่เคยอ่ะที่เคยทำคือออกมาเสร็จแล้วก็ออกมาล้างตัวสักหน่อยนึง
ครับ อ๋อสดชื่น
อยากจะเข้าต่อก็เข้าไปอีกอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผม
ก็คล้ายๆหลักเดียวกับพวกสปาอะไรพวกนี้แหละ
ใช่ ใช่ครับ อือหือ แต่เป็นกลิ่นของสมุนไพรนะครับ หอมมาก หอมใบมะกรูด หอมลูกมะกรูด แล้วก็มีเหล้าขาวนิดๆนะครับ อืม ไอออกมาเลย โอเคครับท่าน เดี๋ยวนะปิดตรงนี้หน่อย มันจะมีซิปนะครับ อยู่ตรงนี้ เอเขาเรียกว่าเอ่อ
ตีนตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแกนะครับ แปะได้เลย อ่า ครับผม นี่นะครับ ผ้านี้ทำมาจากขวดพลาสติกนะครับ ใช้ขวดพลาสติกทำ เพราะฉะนั้นมันก็จะปิดนะครับ ทำให้ไอน้ำเนี่ยอยู่ข้างในนั้นนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ข้างในนั้นสามารถสูดดมได้เต็มที่นะครับ หายใจเข้าทางปากออกทางจมูก หายใจเข้าทางจมูกออกทางปากได้เลยนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะมีความสดชื่น แล้วก็พอออกมาเนี่ยเหงื่อก็ออกถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการที่จะเข้าไปอีกก็ไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาได้อีกนะครับ หรือจะไปทำอย่างอื่นก็ได้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากครับสำหรับตรงนี้
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป